เราก็จะเห็นข่าวมานานกันแล้วเนาะที่ว่าลูกไปไหน หายไปไหนหรืออะไรยังไง แต่ขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่าโอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่นะคะ โอ๊ตส่งเสียแม่ดาตลอดนะคะ ตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจของพวกเราอ่ะมันบอบช้ำกันมากแล้ว โอ๊ต ก็ไม่ได้นอนไม่หลับไม่ได้นอน พอดีเขาเข้าไปอ่านโซเชียลแล้วเขาก็เจอประโยคที่บอกว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้มาเก็บซองเหรอ
จริงๆโอ๊ตน่ะ ไม่อยากออกมาพูดเลย เพราะว่าโอ๊ตว่าโอ๊ตอยู่ในจุดที่โอ๊ตทำหน้าที่ของโอ๊ตดีที่สุดแล้ว ในในส่วนของคุณแม่ โอ๊ตก็ดูแลคุณแม่ในระดับที่โอ๊ต ทำไหว แต่โอ๊ตไม่เคยมาแจกแจงให้ทุกคนฟังว่าโอ๊ตให้เดือนเท่าไหร่อะไรยังไง อยากให้ทุกคนเข้าใจแค่ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจโอ๊ตก็จริงๆก็ไม่อยากไปเปลี่ยนความคิดเนาะ มันก็ยากอะค่ะ ไม่โอเคตรงที่ เจอแล้วบอกว่า ก็เห็นอะ ไม่เห็นก็ไม่ยังเห็นเลย แต่แปลกจังทำไม ตายแล้วเพิ่งออกมา แล้วก็บางคนก็ก็ต่อๆกันไป มาเก็บซองมั้ง มาหวังผลประโยชน์
วันนี้ค่ะเห็นว่ามีเรื่องไม่สบายใจอยากจะพูดอยากจะชี้แจงมีคือเรื่องอะไรอะคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไปถึงยัง เอฟ ซี แม่สีดานะคะ ที่ได้ชมได้ฟังอยู่ เนื่องจากกระแสข่าวที่เราเห็นกันตอนนี้นะคะ เราก็จะเห็นข่าวมานานกันแล้วเนาะ ที่ว่าลูกไปไหน หายไปไหน หรืออะไรยังไง วันนี้ค่ะ คือมัน มัน มันแตกแขนงกันไป มัน มันมาก มัน มันเยอะเกินกว่าที่ ที่โอ๊ตลูกของแม่จะรับได้แล้ว วันนี้ต่ายขอโอกาส ขอโอกาสจริงๆนะคะ ขอโอกาสให้ ให้น้องได้ออกมาพูดอะไรสัก สักนิดนึง แต่ก่อนที่น้องจะพูดน่ะ ต่ายขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่า โอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่นะคะ ทุกคน โอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่เลย โอ๊ตส่งเสียแม่ดาตลอดนะคะ อันนี้ต่ายเป็นพยานได้ แต่เรื่องลึกๆในครอบครัวณตรงนี้ เราขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจของพวกเราอ่ะ มันบอบช้ำกันมากแล้ว ขอให้การคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆอ่ะ ส่งไปยังผู้วายชนหรือคุณแม่สีดา เพื่อที่ให้แม่อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบรู้สึกห่วงหรือว่าอะไร โอ๊ต ก็ไม่ได้นอน ไม่หลับไม่ได้นอน พอดีเขาเข้าไปอ่านโซเชียล แล้วเขาก็เจอประโยคที่บอกว่า ทำไมเพิ่งมาตอนนี้ มาเก็บซองเหรอ มาอะไรเหรอ แต่ก็ยังขอย้ำตรงนี้นะคะ ว่าน้องไม่เคยทิ้งแม่ วันนี้ก็เลยบอกโอ๊ตว่า คือปกติโอ๊ตไม่ใช่คนที่พูดอะไรเยอะอยู่แล้วอะนะคะ ขอให้โอ๊ตได้มีโอกาสได้ ได้พูดแล้วก็ได้ระบาย อะไรที่อยู่ในใจน้องนิดนึงแล้วกันนะคะ
คุณโอ๊ตอยากพูดอะไร
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อนะคะ จริงๆโอ๊ตน่ะ ไม่อยากออกมาพูดเลย เพราะว่า จริงๆใครอยากจะเข้าใจอะไรเนี่ยโอ๊ตก็ จริงๆไม่สนใจ เพราะว่าโอ๊ตว่าโอ๊ตอยู่ในจุดที่โอ๊ตทำหน้าที่ของโอ๊ตดีที่สุดแล้ว คนอื่นก็คือคนอื่นโอ๊ตไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ความรู้สึก ในในส่วนของคุณแม่โอ๊ตก็ดูแลคุณแม่ในระดับที่โอ๊ต ทำไหว จากที่มีน้อยโอ๊ตก็ให้น้อย เพราะว่ามีมากขึ้นโอ๊ตก็ให้มากขึ้น แต่โอ๊ตไม่เคยมาแจกแจงให้ทุกคนฟังว่าโอ๊ตให้เดือนเท่าไหร่อะไรยังไง แต่โอ๊ตให้คุณแม่เนี่ยมาเป็นเวลานานแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าตอนไปอยู่ต่างประเทศหรือว่ากลับมาแล้ว แต่มันก็จะเป็นเหตุผลส่วนตัวของในครอบครัวที่โอ๊ตไม่อยากออกมาพูด ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจแค่ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจโอ๊ตก็จริงๆก็ไม่อยากไปเปลี่ยนความคิดเนาะ มันก็ยากอะค่ะ ขอให้แค่อย่างน้อยคนรอบตัว คนที่เรา เพื่อนฝูง คนสนิท เข้าใจโอ๊ตก็โอเคค่ะ
อันไหนที่สะเทือนใจที่สุด คอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ มันหนักสุดท้ายแล้ว
จริงๆ จริงๆอ่ะโอ๊ตอ่ะ ไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์พวกนี้มานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่คุณแม่มีปัญหา คือไม่อยากเข้าไปอ่าน เพราะว่าอ่านแล้วมันก็แบบ toxic เนาะ ไม่อยากแบบ แต่วันนี้มันก็ดันแบบ อยู่ๆก็แบบกดเข้าไปนิดนึง แต่ว่าโอ๊ตอ่ะ ไม่โอเค ตรงที่ เจอแล้วบอกว่า ก็เห็นอ่ะ ไม่เห็นเขาไม่ยังเห็นเลย แต่แปลกจังทำไม ตายแล้วเพิ่งออกมา แล้วก็บางคนก็ก็ต่อต่อกันไป มาเก็บซองมั้ง เพราะว่าจริงๆงานเนี่ยก็ก็คงคุณต่ายนั่นแหละ เป็นคนจัดการเองหมดคนเดียว ก็น่าจะให้ซองคุณต่ายไปเก็บมากกว่ามั้ง มาหวังผลประโยชน์
แต่ซึ่งจริงๆเราต้องก็ต้องบอกกับน้องด้วยว่าด้วยความที่แม่เป็นคนสาธารณะถูกไหมคะ อันนี้โอ๊ตก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะที่จะเม้นและเราก็มีสิทธิ์เลือกที่จะอ่านหรือไม่อ่านมันแต่วันนี้ที่ต่ายขอพี่ๆสื่อนะคะ
ว่าถึงไหม
ต้องการให้น้องมาพูดตรงนี้เพื่อที่ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการสื่อบอกต่อกับประชาชนที่ที่ยังเข้าใจในมุมนั้นอยู่ ตอนนี้เราเรากำลังสูญเสียเราเสียใจเราบอบช้ำกันมากแล้ว คืออยากจะให้เลิกคอมเมนต์แบบนี้สักทีวันนี้ค่ะ คืองานศพของแม่สีดาต่ายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือใดๆเลยนะคะ และตรงนี้ต่ายอาจจะช่วยในอีกทางหนึ่งแต่งานนี้โอ๊ตทำหน้าที่ลูกสาวเต็มๆค่ะ น้องโอ๊ตทำอยู่คนเดียว แล้วก็ขอบพระคุณทางทีมงาน ต่ายก็จะมีทางทีมงาน แม้กระทั่งพี่ๆสื่อสื่อมวลชนทุกท่านที่มาช่วย รวมถึงประชาชนที่ส่งกำลังใจพลังใจดีๆมามาให้พวกเรา อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ ก็ไม่อยากให้หลังจากนี้อ่ะตอนนี้ แม่ยังอยู่นอนอยู่ในโรงอยากให้แม่สบายใจไม่อยากให้มีเรื่อง toxic อะไรเกิดขึ้นมาค่ะก็ไม่มีอะไรมากอยากจะฝากไว้แค่นี้แล้วก็อยากจะบอกโอ๊ตว่าหลังจากที่พูดวันนี้พี่คิดว่าโอ๊ตคงจะสบายใจขึ้นแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดของประชาชนนานาจิตตังใช่ไหมคะต่างคนต่างจิตต่างใจแต่ถ้าพวกคุณรักแม่สีดาแล้วก็เห็นใจต่ายสงสารโอ๊ตได้โปรดเถอะค่ะขอเป็นคอมเมนต์อะไรที่ส่งแม่ขึ้นสู่สวรรค์หรือสัมปรายภพที่ดีดีกว่านะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ